กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มา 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 มื้อนี้สาวธาตุสิพามาชมภาพบรรยากาศตอนน้ำลดเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำจืดเนาะจ้ะ บ่แม่นน้ำทะเลเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งบ่าวๆ ทางพุ้นนะ มีปัญหากับรถ เพิ่นขับลงไปแล้วทีนี้มันติดหล่มพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นพากันซอยกันเอาขึ้นเบิ่งแหน่บ่ สาวธาตุถึงบอกให้อัน คุณสาว่าบ่ให้ขับลงไปเลิกไงพี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัย มีคนขับรถผ่านเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นมีปัญหากันพี่น้อง สองพ่อลูกเขาเจ้าไปละ สาวธาตุบ่อยากออกดอก แดดแฮงๆ พี่น้อง เห็นว่าเนาะ เป็ดหลายๆ พี่น้องเบิ่ง อันนี้อยู่กะบ่ถือว่ากับไกลเนาะจ้ะพี่น้อง จากหลังบ้านสาวธาตุเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็หลายครอบครัวหลายเขาเจ้าพากันมานั่งเล่นมาเบิ่งชมวิวกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวธาตุจะไปเก็บกฐินพี่น้อง ก็เลยสองพ่อลูกเขาเจ้าก็เลยบอกว่า เออ พาลูกลงไปเบิ่งก่อนข้างล่าง เพราะว่าลูกหันเขียวอยากว่ายน้ำ บัดนี้น้ำน่ะมันบ่เป็นตาว่ายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าขี้เป็ดพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สองพ่อลูกกำลังแกะข้าวโพดหว่านให้เป็ดเนาะจ้ะพี่น้อง มืออยากสั่นนะเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นไอ้กันสั่น บ่มีกันสั่น ใช้มือเนาะจ้ะพี่น้อง กล้อง ก็เลยอยากสั่นแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง ข้างบนก็สิประมาณนี้ อันนี้หม่องที่ว่าพาลูกสาวมาปีก่อนหั่น พากันนั่งกิน แต่ว่าน้ำลดแฮง ตอนลูกสาวมาน้ำจะอยู่ประมาณรถคันสีขาวแหละครับเนาะจ้ะพี่น้อง สาวธาตุสิไปเก็บกฐิน เดี๋ยวสาวธาตุสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่า เป็นจั่งใด อันนี้ปกตินี่น้ำสิท่วมเกือบถึงป้ายนี่เนาะจ้ะพี่น้อง อันดาซีน แต่อันนี้ฟากพุ้นน้ำเหลือหน่อยแฮงปีนี้เนาะจ้ะพี่น้อง น้ำบ่คือทุกปีที่แบบเขาเก็บเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งเนาะจ้ะ ก็จะมีเป็ดสีขาวด้วยพี่น้องเอ้ยนี่ ห่านบ่แม่นเป็ด ห่านขาวนะจ๊ะพี่น้อง หลายครอบครัวเขาเจ้าก็มาเล่นมากินมาอันนี้คือกัน มาชมวิวนะจ๊ะ คือเฮานั่นแหละนะจ๊ะพี่น้อง สาวทาสว่าสินั่งซะก่อน เพราะว่า ขอโทษเด้อพี่น้อง ฮ้อนแฮงหลาย บ่อยากออก บ่ได้เอาหมวกมานำพี่น้องเอ้ย สาวทาสสิ อันนี้ อุ้ย เกือบแม่นนั่ง เบิ่งแน่ สามีซื้อข้าวโพดให้ บ่ทันได้กิน ข้าวโพดต้มใหม่ๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าเก็บมาแต่สวนจากไร่ใหม่ๆ เขาเจ้าก็มาต้มขายเนาะจ้ะ แบบนี้แหละ สาวทาสก็สิได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคุณสาซื้อให้เนาะจ้ะ วางไว้นี่ซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง น่ากินไหมจ๊ะ อุ้ย แถมเกลือมาให้อีกแพ็คหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ ต้มสุกใหม่ๆ โอเค คุณสาฮ้องออกไปเด้อพี่น้อง ไปนั่ง สาวทาสสิไปพุ้นละ เพราะว่าคุณสาฮ้องไป แล้วสาวทาสสิบ่ทันกินก่อนเนาะจ้ะข้าวโพด เพราะว่าคุณสาชวนออกไปข้างนอกละเนาะจ้ะ ไป ไปเบิ่งกันเลย Dennis, visa mamma. Visa an mamma. Visa an mamma. Oh, fly.
I can like it, son.
Eat, yeah.
Yeah.
Ah, mama.
You two, three.
I will eat. But you eat ที่รัก I will give him more. You eat, okay ที่รัก เพราะว่าเพิ่นก็เทคแคร์ลูกเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เอามาเลย มามัมนี่ มามัมนี่ มามัมรอซะละ โอ้ them angry each other.
Eat this one.
Oh, he eat ที่รัก He like that.
Baby eat duck.
No, you eat first, you.
โอ้ เกี่ยงกันกินสองพ่อลูกนี่นะจ๊ะ สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเอ้ย เบิ่งสองพ่อลูกเขาเจ้าป้อนกัน
Bite, bite this, bite. Very good. You take again.
น้องบ่มีฟันปานใดเด้อข้างหน้านะพี่น้อง
Here, here.
Papa, you can take for him นะ
Yes. Oh, you very good. Give me this and you eat this, okay?
Give me มา
You take this and eat.
Take on, take care. Don't down. ข้าวโพดต้มสุกใหม่ๆ พี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง รถคันนั้นบ่ทันได้ขึ้นอยู่เนาะพี่น้อง รถคันนั้น โอ้ ยังไกล รถที่รัก that car is not easy up <laughs> and I'm trying to help each other. เบิ่งแน่ เขาเจ้าขับลงไปใกล้ มันเป็นโคลนเด้พี่น้อง มันขึ้นบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง โอเคนะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิได้อำลาพาจาก เดี๋ยวสิไปเก็บไอ้กฐินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มือสั่นได้เนี่ย ไปเก็บกฐินแล้วสิไป โอ้ หลายครอบครัวพี่น้อง ทางผู้เขาเจ้ากำลังย่างลงไปพุ้นนะ ย่างลงไปลุยลาย ผู้ขึ้นก็ขึ้น ผู้ลงก็ลงเนาะจ้ะพี่น้อง มันฮ้อนแฮงหลาย น้ำจนลดลง ลดลงจนจักสิให้ว่าจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องระวังนะ รู้สึกว่ามันจะมีเศษแก้วนำเนาะพี่น้อง หลายครอบครัวพี่น้องเอ้ย ผู้ทางพู้น ทางพู้น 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 เอาละ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสสิได้อำลาพาจากแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง จบได้กับพระเอกซองกับป๊าป๊าเพิ่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายเด้อจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย